ร้านกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการไลฟ์สดครั้งที่สี่นะครับ โดยไม่ได้บอกไว้ล่วงหน้านะครับ จะเป็นการไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ดวงราศี ทั้งสี่ราศีนะครับ ในวันนี้ก็คือดวงราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศี ตุลและราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอ่อ จะมาเริ่มนะครับกันที่ราศีสิงห์กันก่อนเลยนะครับ ราศีสิงห์นะครับในเดือนนี้นะครับ จุดแข็งนะครับของชาวสิงโตนะครับ ก็คือ การมีความซื่อสัตย์ต่อตัวลูกค้านะครับ ต่อคู่ค้านะครับ ต่อคู่สัญญา ทำธุรกิจเขาเรียกว่าทำธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยด้วยความโปร่งใสเป็นอย่างยิ่งนั่นเองครับ แต่ว่าจุดอ่อนของชาวราศีสิงห์นะครับ ที่ต้องระวัง นะครับ ก็คือเรื่องของการผิดศีลนะครับ ข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้านะครับ ที่ต้องระวังไว้สักหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะส่งผลนะครับ ให้คุณเจอวิบากกรรมนะครับ บางอย่างและความไม่สบายตัวได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ จุดแข็งจุดอ่อนของสิงห์รู้กันไปแล้วนะครับ ต่อมาก็มาดูเรื่องของ เอ่อ มุมความรักนะครับของชาวสิงโตกันบ้างนะครับ ชาวสิงโตเนี่ย ในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่าหลายเรื่องนะครับให้อึดอัดนะครับ และเข้าใจผิด ก็เพราะว่านะครับเสน่ห์ ในตัวของ เอ่อชาวสิงโตเนี่ยเป็นเหตุนั่นเองนะครับ เรียกว่าเจ้าป่าเนี่ยมีความสง่างามในตัวตัวเองสูงนะครับ จึงแปลกใจเลยนะครับ ที่จะมีคนติดใจนะครับ และชื่นชอบในความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ของตัวคุณนะครับ คนที่มีครอบครัวนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่เข้าใจเท่านั้นเองนะครับ ชีวิตรัก นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ แค่พยายามที่จะ รักษาขอบเขตนะครับ อาณาเขตของความรัก กับ กับคนรักของคุณให้ดีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะได้คนที่รู้ใจนะครับ มาเคียงข้างนะครับ ให้ศึกษา นิสัยใจคอให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องของความรักผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปก็มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ การงานสำหรับชาวราศี สิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าช่วงนี้นะครับ มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ถึงแม้จะมีปัญหาเยอะ แต่ก็ คุณก็เก่งในการสร้างทีมงานนะครับ ซื้อใจคนในทีมนะครับ แก้ปัญหาในทีมได้เก่งนะครับ เสมือนคนรอบข้างนะครับ ในทีมของคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณนั่นเองนะครับ แม้ว่าจะเกิดเรื่องมากมายนะครับ กับคนในทีมนะครับ คุณก็ช่วยเต็มที่นะครับ จงเขาเรียกว่าจนที่จะรอดไปด้วยกันนั่นเองนะครับ และมุ่งหน้าสู่อนาคตอันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ การเงินนะครับ การเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับ ก็คือหาเงินจากการทำงานเป็นทีมนะครับ หรือเงินกงสี หรือธุรกิจในครอบครัวนะครับ งานอาจจะเป็นแนวแบบที่ปรึกษานะครับ โครงการในอนาคตนะครับ เรียกว่าเพื่อให้เกิดความราบรื่นในองค์กรนะครับ ในธุรกิจเพื่อที่จะก้าวต่อไปได้อย่าง มั่นคงในอนาคต นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ในเดือนพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ ก็คือเลขศูนย์ เลขสามและเลขสี่นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูกันที่ชาวราศีกันย์กันต่อเลยนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของนะครับ การงานนะครับของชาวราศีกันย์นะครับ ถือว่าชาวราศีกันย์เนี่ย เป็นคนที่เอ่อ เรียกว่ามีความรอบคอบมากถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับ เคร่งครัด นะครับการทำงาน ในเรื่องของตัวโปรเจกต์ต่อๆไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ นั้นต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ ความเครียดจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำให้สุขภาพทรุดโทรม ไม่ได้ใช้เงินนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับ ราศีกันย์นะครับ การเงินเนี่ยหาเงินจากการเป็นที่ปรึกษานะครับ เรียกว่าระดับเซียนนะครับในการบริหารธุรกิจนะครับ เช่นอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นนะครับ เอาความต้องการนะครับ ของฝ่ายซื้อของผู้ซื้อเนี่ยกับผู้ขายเนี่ยมาเจอกันนะครับ แล้วก็จัดการนะครับปัญหาเรื่องการขนส่งที่ติดขัดนะครับ ยากลำบากจากต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ จากราคาน้ำมันต่างๆเนี่ยเพื่อให้การเงินเนี่ยไปต่อได้นั่นเองนะครับ จบเรื่องการงานกับการเงินมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักของชาวราศี กันย์นะครับ ความรักนะครับ หากอยู่ด้วยความหลงนะครับ ไม่ใช่ความรัก ก็อยู่ด้วยกัน ลำบากนะครับ อยู่ด้วยกันแบบกระอักกระอ่วนใจนั่นเองนะครับ เช็คให้ดีก่อนนะครับว่าคุณกับเขาเนี่ยรักกันที่ ตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ หรืออยู่ด้วยความหลง ความสวย ความหล่อเป็นสำคัญนะครับ ความรักของพวกคุณนะครับ ก็ยากที่จะยั่งยืนนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่ยั่งยืนนั่นเองนะครับ อนาคตหากมีอะไรมากระทบนิดกระทบหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเกิดความไม่พอใจ และอึดอัดได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยความที่คุณซีเรียสนะครับ และต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบ พร้อมเรื่องของข้าทาสบริวารนะครับ คุณจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณจะมีความ เขาเรียกว่าคุณยังมีความคล่องแคล่วนะครับ เป็นคนกล้าที่จะกล้าได้กล้าเสียนะครับ กล้ารัก นะครับ กล้าทุ่มเท นะครับ และคุณก็ หากคุณเนี่ยรู้จักใช้ เขาเรียก เอ่อ ข้อธรรมะระดับสูงเนี่ย นะครับ ดำเนินชีวิตรัก ให้ดีเนี่ย คุณก็จะ เอ่อ มีความรักนะครับที่ร่มรื่นนะครับ จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องของตัวเลขโชคนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับ ก็คือเลข สี่ เลข สาม และเลข เจ็ด นะครับสำหรับ ชาวกันย์ในเดือนพฤศจิกายน หกสิบสี่ นี้นะครับ ส่วนนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นจุด จุด เอ่อ จุดแข็งจุดดีนะครับของชาวกันย์ก็คือนะครับ ความที่ชาวกันย์เนี่ยมีปัญญาดีนะครับ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เข้ากับลูกน้องเพื่อนร่วมงานได้ดีแบบ กลมกลืนทีเดียวนะครับสำหรับชาวกันย์ ชาวกันย์นะครับ ถ้าพูดถึง เอ่อ คอนเซ็ปต์นะครับ ชาวกันย์ในเดือนนี้นะครับ หรือเรียกได้ว่า อาจจะเรียกได้ว่า เอ่อ สรุปได้ว่านะครับ พรสวรรค์ในความเป็นกุนซือของชาวกันย์เนี่ย ดั่งขงเบ้งนะครับ รู้ความต้องการของลูกค้าคู่ค้าว่าต้องการอะไรนะครับ นะครับ ก็บรรจงเสิร์ฟ ป้อนสิ่งนั้นให้นั่นเองนะครับสำหรับชาวกันย์นะครับ ส่วนเมื่อกี้ เอ่อ ลืมบอกไปนะครับสำหรับชาวราศี สิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ ก็เรียกได้ว่า เอ่อ มีคอนเซปต์เดือนนี้ก็คือปลาไหลเรียกพี่ก้าวสู่วันใหม่ที่สดใสและท้าทายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูราศีถัดไปกันเลยนะครับ ราศีถัดไปนะครับ ก็คือชาวราศี ตุลนะครับ ราศีตุล หรือ นะครับ ราศีตุลเนี่ยหรือราศีตาช่างเนี่ย ถ้าถามว่าจุดแข็งจุดเด่นในเดือนนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องของอาวุธ นะครับ อาวุธชั้นครูของชาวตุลก็คือ ความคิดแง่บวกในการซื้อมาขายไป ขายของเก่งนั่นเองนะครับ เรื่องของการงานเนี่ยของชาวตุลเนี่ยอาจจะดูติดขัดในหลายๆเรื่องนะครับ เช่นเรื่องของต้นทุนค่าขนส่ง ต้นทุนน้ำมัน ต้นทุนค่าแรงนะครับ เขาเรียกว่าปวดขมับในหลายต่อหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าฉะนั้นคุณก็ต้องเขาเรียกว่าต้องพยายามที่จะ ลดต้นทุนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เท่าที่มีศักยภาพนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวตุลในเดือนนี้นะครับปัญหาของชาวตุลก็คือสภาพคล่องในเรื่องของเงินสดก็ต้องระวังการขาดมือนะครับ แต่ก็มีตัวช่วยนะครับก็คือเรื่องของทุนระยะยาวนะครับที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับคุณสามารถที่จะแปลงบางส่วนเล็กน้อยนะครับออกมาเป็นเงินสดได้นะครับเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องการลงทุนนะครับควบคุมเงินในกระเป๋าให้ดีๆนะครับลงทุนอย่างระมัดระวังอย่างมีสติอีกด้วยนะครับเรื่องของมุมความรักนะครับสำหรับชาวราศี ตุลในเดือนนี้นะครับความรักของชาวตุลนะครับ ถ้าถามว่ามีอะไรน่าห่วงไหมไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับสำหรับชาวตุลชาว ตราชั่งในเดือนนี้นะครับ เพราะว่านะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่น่าห่วงเนี่ยอย่างเดียวก็คือความคิด ความโลเลในตัวของคุณนั่นเองนะครับหากคุณควบคุมความโลเลนะครับในมุมความคิดของคุณเนี่ย มุมการพูดจาของคุณเนี่ยได้ดีแล้วนะครับ คุณก็จะที่ เขาเรียกว่าจะสามารถที่จะจัดการนะครับความรักของคุณเนี่ยครับ ให้คงดีต่อไปได้แบบไม่ยากเลยนะครับความพริ้วนะครับใช้กับธุรกิจพอนะครับอย่ามาใช้กับความรักนะครับความรักใช้แค่ ความจริงใจนะครับและไม่โลเล เป็นพอแค่นั้นจริงๆนะครับสำหรับ ชาวตุลนะครับ เรียกได้ว่าชาวตุลในช่วงนี้นะครับผมขอสรุปให้ฟังนะครับว่า ชาวตุลในช่วงนี้ก็คือลักษณะแบบ แผนการนะครับแผนการ สิบทิศนะครับเขาเรียกแผนการสิบทิศผูกมิตรสิบทิศนั่นเองนะครับ สร้างเครือข่ายนะครับ รักษาลูกค้าเพื่อความรุ่งเรืองในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับชาวตาช่างนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวตาช่างในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนหกสี่นี้ก็คือ เลข สูเอ่อเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับดาวเด่นคือเลขหนึ่ง เลขสามนะครับและเลขหกนะครับ สำหรับชาวตุลในเดือนนี้นะครับต่อมานะครับก็มาดูกันที่ชาว ราศี นะครับ พิจิกกันบ้างนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ ในเดือน เอ่อเรื่องของการเงินนะครับการเงินสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ถือว่า พรสวรรค์นะครับของ ชาวพิจิกนะครับในช่วงนี้ก็คือ เขาเรียกว่าการควบคุมพลังใจเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ความอดทน และความสันโดษเนี่ย ก็คือจุดแข็งของคุณนั่นเองครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ หากตอนนี้นะครับหากตอนนี้นะครับเรามาเข้าสู่เรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับ คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยอนาคตเนี่ย คุณก็จะมีแนวโน้มที่มันดีมากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เพราะว่า มีสิ่งที่มากระตุ้นทำให้การเงินของคุณดีนะครับก็คือเรื่องของศาสนาความเชื่อการเรียนรู้ต่างๆนะครับมันจะเปิดทางนะครับสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณนั่นเองนะครับขยายตัวได้ดีในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีแมงป่องนะครับส่วนเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีแมงป่องในเดือนนี้นะครับ การงาน จะสำเร็จ ใหม่นะครับคำตอบก็คือสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามัน อาจจะยังเพียงทำได้แค่เพียงแค่หนึ่งในสี่ส่วนนะครับเท่านั้นเองนะครับพลังใจ นะครับ และความอดทนนะครับขยันเต็มที่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยังอ่อนในเรื่องของเอ่อการโฆษณา การ present การนำเสนอนะครับที่คุณยังไม่รู้จักเขาเรียกว่ายังไม่รู้จักว่าจะทำอย่างไรให้คนรับรู้ในวงกว้างเป็นสำคัญนั่นเองนะครับอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญพอนั่นเองในตรงประเด็นนี้นะครับ ส่วนเรื่องของมุมความรักนะครับสำหรับชาวราศีแมงป่องในเดือนนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับความรักของคุณเนี่ยคุณไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเขาเรียกว่า ในช่วงนี้ในเดือนนี้นะครับเรื่องของความรักนะครับ แต่ว่าประเด็นนะครับอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของแม่ผัวลูกสะใภ้ซะมากกว่านะครับในแบบเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นปัญหาโลกแตกนะครับแต่คุณก็อย่าเขาเรียกว่ายังที่จะสามารถควบคุมนะครับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย ได้อยู่แบบสบมสบายมาก นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ ตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ เรื่องโชค ที่เด่นก็คือเลขสี่ เลขเก้าและเลขสามนะครับสำหรับชาวราศีแมงป่องในเดือนนี้นะครับ สำหรับนิยามนะครับของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็คือ ความตระหนักนะครับในความผิดพลาดที่ผ่านมานะครับ และไปต่อ อย่างมั่นคงนะครับและรักษาฐานที่มั่นฐานลูกค้าเก่าให้นานเท่านานนั่นเอง ก็ นะครับ ถือว่านะครับ จบแล้วนะครับสำหรับทั้งสี่ราศีนะครับ ส่วนราศีอีกแปดราศีนะครับผมได้เอาลงไปแล้วนะครับ ใน ก่อนหน้านี้นะครับก็ไปดูในคลิปในช่อง Horajarn Channel ได้เลยนะครับ ส่วนนะครับวันนี้การไลฟ์สดนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ช่อง Horajarn Channel ครับ เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ ไลฟ์สดครั้งนี้ก็ พบกันไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ